สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมโทฟี่นะครับ วันนี้นะครับ ซึ่ง วันนี้ผมก็จะกลับมาเล่น PUBG กันอีกแล้วนะครับ ส่วนใครที่รอผมรีวิวละเอียดนะครับ ก็อดทนหน่อยนะครับ ผมทำแน่นอนอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ก็เลยมาทำคลิปนี้แทนก่อนนะครับ ดูสิ อันนี้เป็นการโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของผมนะครับ ดูซินะครับว่า ผมจะรอดไหมการโซโล่แบบไม่มีเพื่อนนะครับ มาดูกัน โอเคลงแล้วครับผมเราลงอยู่ อ่า นี่ครับ เด็กแว่นเด็กแว่น ผมได้ชุดใหม่ด้วยนะครับเนี่ย มา เก็บของกันนะครับ อะไรเก็บได้เก็บไปก่อนนะคะ โอเค ได้กรอบมาหนึ่งโอเคครับ เราได้ปืนมาแล้วนะครับปืนพก อืม เก็บไปครับ เก็บไป เก็บไป เฮ้ย เราทุกคนเจอเหยื่อแรกแล้ว เฮ้ย อ่ะเฮ้ย ฉลาดนี่ว่า นี่ผมไม่ได้เล่นกับคนนะ ผมเล่นกับบอท เออ เหตุผลที่ไม่สู้กับ คนเล่นเองนะครับ เพราะว่า ผมกากยังไงล่ะ ผมจะไปเล่นเก่ง ผมจะไป จะไปสู้เขาได้ไงล่ะ ผมก็เลยเล่นกับบอทดีกว่า นอกจากไม่ นอกจากจะไม่ นอกจากจะไม่โดนยิงแล้ว ยังฆ่าแบบโคตรสะใจอีกด้วย เอ้ย ได้มา เออ เอาสีแดงดีกว่า มา กินไป เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง กินเป๊ปซี่ก่อนแป๊บนึง ไม่รู้ ไม่รู้ขวดอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวขอเรียกเป๊ปซี่แล้วกัน โอเคครับ ใครจะเป็นคนเหยื่อคนต่อไปนะครับ โอเค เลื่อนไปนะครับ อาจจะมีการตัดบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปนะครับ อาจจะมีการตัดวุ่นๆไปหน่อยนะครับ ซึ่ง มีฉากไหนที่มันดูเอ่ยๆผมขอตัดนะครับ อ๋อ ได้ที่เก็บ เสียงยิงปืนละ พอยิงได้บอทมันจะได้ไม่ได้ยินนะครับ จะได้ไม่จะได้ฆ่า จะได้ยิงได้ง่ายขึ้น ตอนนี้เหลือ ตอนนี้ครับเหลืออีกแปดสิบ แปดสิบห้าคนแล้วนะครับ ตอนนี้ อ้อได้ยินมาว่าเกมเกมไหนนะครับที่ ได้ มาทำเป็นมือถือมันจะมีบอทด้วยผมได้ยินมา จากช่อง ที่ผมดูประจำแต่ไม่บอกแล้วกันว่าช่องอะไร สลับสลับอันนี้ว่ะ ตอนนี้ยังไม่มีใครมาให้ผมยิงเลยนะครับตอนนี้ ยังไม่มี เฮ้ยมีหน้าไม้ไม่เอาดีกว่า เก็บกระสุนพกก่อน มา ปีน ตอนนี้เหลือแปดสิบสี่คนแล้วนะครับ ถ้าได้ยินเสียงข้างนอกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนไม่ต้องสนใจ เสียงนะไม่ต้อง สนใจเสียงน้อยนะสนใจแต่เสียงผมพอ อ๋อแล้วคลิปส่วนใหญ่เอ้ย ฮันแน่ฮันแน่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออสองคนแล้วสองคิวแล้ว หญิงจก ทุกคนไม่ต้องสนใจเสียงตุ๊กแก มีเสียงตุ๊กแก โอ้ปืนพกตั้ง โอ้เยอะอยู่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  ปืน M ปืน เอ็ม เจ็ดหกสิบสอง น้อยสกุลศูนย์น้อยเหลือเกิน โอ้ตอนนี้เราได้ รถแล้วนะครับ ขึ้นไปเลย เออกดผิด มีอะไรเก็บเปล่า อ๋อ นี่ยังได้ เอฟ สิบหก อีกเหรอ ทิ้งแล้วนะ เอาไม่ละก็ศูนย์เยอะกว่าก็ดี ไหมไม่จำเป็น ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น อุ้ยติดติดติด เนี่ยครับคนที่ถนัดเล่นเกม พี ซี มากกว่าเกมมือถือก็อย่างนี้ครับ โอ้หันผิดข้างหมด เอาเก็บไป อะไรเก็บได้เก็บไปก่อน อ๋อ เจอควัน เจอควันแล้วนะครับ มีควันสามอันนะครับ อุ้ย ตอนนี้ยังไม่มี เฮ้ย เจอ เป็นความพอดีจริงๆ ดูสินะครับว่าผมจะคิวได้กี่ตัว มาขึ้นรถก่อนนะครับ ขึ้นรถ ขึ้นรถ อุ๊ย เห็นหัว เอ๊ะ กระสุน กระสุน เออ กระสุน อุ้ย กดพลาด กระสุนเยอะไป อยากจะเก็บอย่างอื่นด้วย ยิงไปก่อน ยิงไปเถอะ เหตุผลที่ผมยิง เอาที่ไม่ ไม่จำเป็นต้องยิงแต่เจ็ดที่ยิงเพราะว่าจะได้เก็บกระสุนอื่นนะครับ M เอ็ม เจ็ด ไม่ต้องแล้ว นี่มันต้อง พี พี สิบเก้า ผมเก็บปืน พี พี สิบเก้า แล้ว เป็นปืนที่มีกระสุนเยอะที่สุด รองจาก ปืนอะไรไม่รู้ล่ะ เอ๊ะ มันกระตุก มันกระตุก ครั้งนี้ผมขอไม่แบบบุคคลที่หนึ่งแล้วนะ จะลองแบบบุคคลที่สามดู อู้ อุ้ย กินเพิ่มพลังก่อน ไม่จำเป็น โอเค เอ๊ะ ค้างค้าง แล้วก็สังเกตป่ะ มันเหมือนไม่ได้ไหลอะ หรือผมคิดไปเอง เหมือนผมคิดไปเองแหละ เฮ้ย เจอแล้ว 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 ยิงยิงยิง เอ้ย เหลือสี่สิบสี่คนแล้วนะครับ โอเค เก็บของต่อ เออ ได้ เราได้ระเบิดแล้วนะครับ ผมชอบระเบิดมากในเกมนี้ เหลือสามสิบแปดคนแล้ว อ่า ตอนนี้ผมเปลี่ยนรถแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือยี่สิบเก้าคนแล้วครับ ตอนนี้ แต่ยังคิวสี่เหมือนเดิม อุ้ย เสียงรถ ตอนนี้ผมขอเงียบสักพักหนึ่งนะครับ อืม โอเคมา เฮ้ย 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 ยิง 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 สุดยอด อุ้ย พูดแดงไปหรือเปล่า คิวห้าคนแล้วนะครับ เหลืออีกสิบสามคน ดูสิครับ ผมจะเป็นอันดับที่หนึ่งหรือเปล่า เอ๊ะ เฮ้ย นี่มันที่ซื้อนี่ เราไปซื้ออาวุธดีกว่า เฮ้ย เดินอีก อืม <laughs> นั้นผมซื้อ ผมซื้อระเบิดนะกันนะครับทุกคน ซื้อระเบิดนะ ผมเป็นสายระเบิด เกมนี้ผมคือสายระเบิด เอ้ยซื้ออีกซื้ออีกซื้ออีก ซื้ออีกเออ เออ มีสองอันแล้ว ไว้เจอเหยื่อคนต่อไป เอ๊ะมันกระตุกอีกแล้วอะทุกคนเอ้ยเก็บต่อเก็บอีกเก็บอีก ทุกคนเห็นป่ะมันแอบกระตุกนิดหน่อย ตอนนี้เหลืออีกสิบคนแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ถ้าไม่นับผมก็เหลืออีกเก้าคน เก็บไม่เอาเก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ละมันเต็ม ทำไงดี เอาเต็มสี่ร้อยแล้วอ่ะมันมีสี่ร้อยที่เก็บ ทำไงดีอะทำไงดีอะ เฮ้ย ทำไงดีทำไงดี กี่โมง เฮ้ย เอาไป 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 เออ เอาไป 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 ไป เอาไป เอาไป ไป ไป เอาไป เอาไปเลย โอ้ยเจ็บ สุดยอด คิวหก เหลืออีกเจ็ดคน อีก เจ็ด เจ็ดคิวแล้ว เฮ้ย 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 ทุกคน ตอนนี้เหลืออีกสี่คนแล้วครับ ผมจะจัดฉากด้วยกัน เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 อีกคน อีกคน เจ๋ง สุดยอด สุดยอด เป็นอันดับที่หนึ่ง มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก แต่เป็นครั้งแรกที่ผมทำคลิปแล้วได้อันดับที่หนึ่ง จโย <laughs> โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก่อนที่จะลาไปก็แจ้งเตือนนะครับ ซึ่งถ้าใครรอคลิปรีวิวไรเยียคนอย่าเพิ่งบ่นบังนะ ผมรีวิวแน่นอน แต่อาจจะไม่อาจจะช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ซึ่งมาจากที่ว่า ผมไม่ว่างนะครับ งั้นคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับ ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ